ชี้ไปด้วยชี้ไปด้วยเอาไปใกล้ๆชิดรถเลยชิดรถ ใกล้ๆชี้
มีกระสุนคาล้ำ
ยื่นมือไปดิ ยืดได้ไหม
มีในลำ
เฮ้ยถอดถ่ายหลายๆมุม
ในแม็กทั้งหมดกี่ลูกครับ หนุ่มเราหนีได้มา
ก็แหกด่านมา
ใครคนขับอ่ะ อาวุธปืนอยู่ที่ใครอ่ะ
ก็อยู่ คนขับอ่ะ
เนาะใช้อาวุธปืนอะไรครับ
ไม่รู้อ่ะ
เนาะ มีกี่กระบอก
ผมจำได้ว่ามีกระบอกที่เขาหนีไปคนหนึ่ง
หนุ่มพี่ถามนิดนึงคือเรา
ผมไปเฉยครับ
เรามีอะไรเกี่ยวข้องกับ ยาเสพติดไหม
ไม่มี
เอาตรงเลย แล้วเรามาจากที่ไหนกันอ่ะ
หนองลอกครับ
งานอยู่ไหนกินมันหึ่มเลยเอามาตรงๆเลยมั้ยไปดูได้ไปคิดไม่ต้องมันนั่นหรอก
พูดเลย
ถ้าจะให้ช่วยมันก็ต้องช่วยกันเลย
โทษหนักเป็นเมาบอกเลย
ก็กินมันหึ่มขนาด
บอกเลยบอกเลยบอกเลย
ชื่ออะไรไอ้ด้า
บอกเลยบอกเลยบอกเลย บอกเลยบอกเลย
มึงชี้เลยแล้วผมกันมึง
เออ
พูดมา ของมันขนาดนั้นเลยมันจะไม่มีได้ไง เอาอุปกรณ์ อยู่ตรงไหนนมชี้
ชี้ตรงไหนหนุ่มชี้เลยชี้
อันไหนก็มันกินหึ่มขนาดนี้
กระดูกในรถ
มันหึ่มขนาดนี้ มึงโดนหรือเปล่า
น่าจะอีกคนนึงอะพี่เขาหนี
คนหนึ่งที่โดดรถนะครับ ที่มันยิงไงนะ ยิงกี่นัด
ผมไม่รู้ว่า ยิงไปกี่นัด
ยิงหมอบจริงว่าเดี๋ยวจะบอกให้นะเดี๋ยวก็ไปตรวจกระบอกดินปืนกันรู้ว่าใครยิง
ได้ครับ
นะถ้าเองมีอะไรเองก็รีบบอกนะ
ผมไม่พบแล้วพี่
แล้วเรามาจากที่ไหนกันอ่ะ
น้ำคอก
น้ำคอกแล้วเรากำลังไปไหนอ่ะ กำลังไปไหนอ่ะ
นี่ของใคร
ของเรานะ เจ้าหน้าที่เราถ่ายรูปหน่อยเจ้าหน้าที่เราอยู่ไหนใครรับผิดชอบ อันนี้ช่องใคร ชุดไหน
ปืนกระบอกไม่มีแล้วก็บอกไม่มี ปืนผมอ่ะ เดี๋ยวผมบอก
เดี๋ยวแป๊บนึงทำตรงนี้เสร็จ
ตรงนี้เสร็จเดี๋ยวผมคุยก่อน
ชี้ก่อน
นี่ครับ
เอาไปลงมาชี้ร่วมกันเลย น้ำปากกา
อย่าดื้อ
จะได้ไม่ต้องดูรถ
ใช่อย่าดื้อ พี่บอกก่อน เดี๋ยวพี่
เอาแค่นี้ก่อนก็ได้
เพราะเราไล่มา
ก็เลยผ่านด่าน ผ่านด่านแล้ว ไล่ตามเลย
ด่านตรงไหนครับ
อ๋อ ซอยถนนแถวคอนหลังที่
ตกพยายามฆ่าอีกหนึ่ง ผู้กองครับคือปืนที่เราค้นจับได้เนี่ยทั้งหมดกี่กระบอกครับ
เบื้องต้นน่าจะ1กระบอกแต่ว่าแต่แม็กปืนมันเจอในรถ
เป็นแมกกาซีน1กระบอกใช่ไหมครับ ขนาดอะไรครับ
เบื้องต้นนะเบื้องต้น
อันนี้มีปืนไหม
อันนี้โทรศัพท์
ผู้กองครับขอนิดนึง
เป็นแมกกาซีน
ขนาด9
เอาถือลงมาเดี๋ยวมาถ่ายรูปก่อน
ถ่ายภาพเลยจะได้เคลื่อนย้าย
นุ่มๆเอาขาขึ้นดีๆ
แมกกาซีนวางก่อน แมกกาซีนวางก่อนพี่ แมกกาซีน ใครหลักคนหนึ่งนี่ของสาย
เองไหม ยิงปืนสู้ตำรวจอะเรายิงปืนออกจากทางไหนอะหรือยิงในรถ
ผมไม่ได้ยิงครับ
ใครยิงอะ
ไม่ทราบครับพี่
หรอแล้วเรากำลังเราไปจากที่ไหนมาเนี่ย
กินข้าวครับพี่
เราออกไปทางไหนอะ
จากบ้านค่าย
บ้านค่ายแล้วเจอด่านแล้วเราทำไมเราถึงหนีอะ
ตกใจครับพี่
ตกใจ แล้วใครคนยิงปืนสู้ตำรวจอะ
ไม่แน่ใจครับ
แน่ใจใครขับรถเราขับใช่ไหม
ผมก็ตกใจพี่ล้มจะดับ
อ๋อตกใจ แล้วเบื้องต้นเห็นว่าพบยาเสพติดที่ของใครอ่ะ
ก็ยังไม่รู้
เรามีพฤติกรรมเกี่ยวข้องยาเสพติดไหม ไม่มีนะ
ตรงไหนไม่เป็นไรยาเจอตรงไหนวางไว้เดี๋ยวสามคนลงมาชี้ด้วยกันเลยเนาะ ถ่ายจากหน้ารถเข้ามาถ่ายจากหน้ารถเข้ามา ถ้าเห็นตรงนี้ ถอยไปให้เห็นทะเบียนรถทั้งหมดถอยไปให้เห็นทะเบียนรถทั้งหมดครับครับครับ ตามมาสามตัวไปยืนอยู่ตรงหน้ารถ ไปอีกที
ไปหน้ารถ
แล้วช่วงนี้เขายิงคือยิงทะลุกระจกมา
ใช่เราไปดูได้เลยนะ
ที่ตอนนั้นคือเราตั้งด่านกันตรงไหนครับ
ซอยเป๊ปซี่
ซอยเป๊ปซี่แล้วผู้ก่อเหตุเข้ามาจากตรงไหนครับ
มาจากหน้าเป๊ปซี่ถนนใหญ่อะ
อ๋อ
สายบางค่าย
อ๋อสายบางค่ายถนนใหญ่เลย
ซอยเป๊ปซี่ก็ มาเจอด่านแล้วก็ยิง
ยิงกี่นัดครับ
2 นัดเก็บปลอกได้2 นัด
หลังจากนั้นก็คือมีการไล่ล่าการติดตาม
สายตรวจไล่มา2 สาย2 คัน คว่ำไป1 คัน เลย กระโดดรถจับได้1 คนพร้อมปืน1 กระบอก
อ๋อเขากระโดดช่วงไหนครับพี่
ไม่แน่ใจนะ สายตรวจเมืองจำไม่ได้แล้ว
เลยคุมจับได้
แล้วก็ไล่มา1 คนแล้วก็รถหลวงไล่มาช่วย แล้วมาอยู่ตรงเนี้ย
ครับแล้วเบื้องต้นของเจ้าที่ตำรวจเรามีใครได้รับบาดเจ็บไหมครับ
ไม่มีมีแต่รถพังสายตรวจไป1 คัน
อ๋อรถสายตรวจคว่ำ1 คัน
ใช่
เป็นจักรยานยนต์
ใช่
เบื้องต้นนี่คือมีเบื้องต้นมีอาวุธปืนและยาเสพติดใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจยาเสพติดนะแต่รู้ว่า มีปืนแน่ๆมีปืน
แล้วคนที่กระโดดนะครับคือเป็นคนนั่งฝั่งไหนครับ
มันไม่เห็นชุลมุนอ่ะ
โอเค